สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 68 นะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับเราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ขอนำเสนอ ตอนที่มีชื่อว่า ตีม้าซ้ายนะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าไก่เก้าฟ้าจะเอารูปไหนนะครับ เพื่อต่อกรกับม้าซ้ายนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่าน 555 นะครับ JB 555 JB ชื่อแปลกๆนะครับแต่ก็ หัวเราะไปก่อนนะครับ555 ไม่ว่ากันนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าเป็นม้าโยงซ้ายตีเบี้ยคู่ริมทางด้านปีกขวานะครับ ของสีขาวมานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เสริมคนขึ้นไปครับนะครับ ก็กลัวพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับ จะคิดถึงนะครับหลังจากที่ฉลองปีใหม่กันครับนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ตอนนี้ไก่กาฟ้าก็ยังสังสรรค์อยู่นะครับพอดีก็ แอบแวบเข้ามาในรถนิดนึงนะครับเพื่อทำคลิปนะครับให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับได้รับชมกันบ้างนะครับ เป็นคลิปแรกโอ้คู่ต่อสู้ตีเบี้ย3นะปู3มานะครับถ้าเขาแทงริมมาเนี่ย โคนเราจะมีปัญหานะครับในอนาคต ยอมเสียโคนแรก2เบี้ยหรือเปล่า เอายังไงดีนะครับในตำแหน่งนี้ ไก่กาฟ้าก็คิดหนักพอสมควรนะครับ เราจะตียังไงนะครับ คู่ต่อสู้ แทงใส่โคนไปเลยไหมฉีกออกไปครับนะครับถ้าเขาทิ่มริมแล้วก็แทงใส่โคนเราจะหนีโคนออกไปทางด้านปีก ขวานะครับ คู่ต่อสู้ไม่ทิ่มครับไม่ทิ่มกินมากินกลับไม่โกงครับใช้เม็ดกินขึ้นไป นะครับ ก็ม้าโยงซ้ายรูปนี้นะครับก็เป็นโคนเทียมเม็ดนะครับม้าโยงซ้ายโคนเทียมเม็ด ข้อเสียก็คือเม็ดของสีขาว ก็จะขึ้นมาใช้งานลำบากแต่ การป้องกันของสีขาวก็ดีพอสมควรครับมีเม็ดมีม้านะครับช่วยกันป้องกันนะครับจังหวะนี้เราก็ทิ่มริมนะครับ เพื่อจะสร้างทางนะครับ ทางเดินของโคนของม้านะครับทางด้านปีกซ้าย เรามาดูกันต่อครับคู่ต่อสู้จะทำยังไง ทิ่มสูงไหม แต่ทางที่ดีต้องกินนะครับเพื่อเอาจังหวะทีเดินนะครับคู่ต่อสู้ทิ่มสูง ในตำแหน่งของเบี้ยสะกดทับชอช้างสี่ จังหวะนี้ จังหวะนี้ก็ยังไงดีปัก ขึ้นขุนขึ้นไปครับ เรือสองลำจะได้ใช้งานได้ อาจจะเอามาโจมตีตรงกลางนะครับหนึ่งลำทางด้านปีกซ้ายนะครับ โดนรุกหนึ่งดอกเราก็ หลบไปครับหลบครับ อยู่ในที่ปลอดภัยไว้ก่อนครับ อ้าว คู่ต่อสู้โยนโคนขึ้นมาเพื่อจะขึ้น เอามากินมาจับกินโคนนะครับ บุกหน้าดูนะครับคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับไก่เก้าฟ้าก็ไม่ยอมให้รุกครับดันโคนขึ้นไปไล่มาถอยกลับไปแล้ว ทีนี้ เบี้ยตรงกลางเราเป็นแท่นครับเป็นเบี้ยแท่น คู่ต่อสู้ก็เป็นแท่นเหมือนกัน โยนม้าไปจับกินเบี้ยริมได้ไหม ขายม้าครับขายม้า ขายม้านะครับในหมากรุกนะครับก็ตำรวจไม่จับนะครับก็ เป็นการขายที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ ส่งท้ายปีกันมาแล้วครับสังสรรค์ท่านใดไปเที่ยวที่ไหนครับนะครับก็ ทักทายนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายอวยพรกันได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะครับที่ชมคลิปของไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้ก็กินมากินกลับกินกันไปนะครับโคนเราโดนจับ ทางปีกขวาเราขึ้นไม่ได้แน่นอนครับมีเบี้ยมีม้า2ตัวนะครับสกัดไว้นะครับ ดังนั้นไก่เก้าฟ้าก็ถอยโคนมาเราจะมุดขึ้นไปทางด้านกลางกระดานนะครับ เราก็มาดูกันต่อครับว่า คู่ต่อสู้นะครับ จะ เดินอย่างไร นะครับ โยกม้ามาในตำแหน่งนี้ครับก็ ดันโคนขึ้นไปมันยังไม่ดีครับ เอาโคนตัวล่างขึ้นไป support สร้างความพร้อมก่อนจะดีกว่าไหม นะครับ ก็ถ้าโคนไปก็คือไป2ดอกนะครับ เอาโคนขึ้นไปผูกเบี้ยในตัวครับ ตอนนี้เราได้เปรียบนิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อย คือเราได้ยึดครองทางด้านปีกขวา นะครับ วันนี้ก็ทำคลิปอยู่ที่ชลบุรีศรีราชานะครับ แถวแถวเขาขยายนะครับ ท่านใดรู้จักบ้างครับเอาม้ามากระโยกเรือขึ้นไปหนึ่งตา ย่อขึ้นไปหนึ่งตาไล่จับกินม้านะ จับกินม้าเขากลับมาไล่เรา เราโยกกลับมากดขุน นะครับทำให้ม้าของสีขาวไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ต้องจรดีหนีกลับไปครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มีโคน2ตัว ม้า โคนสู้ม้า แล้วก็โคนสู้เม็ดนะครับม้าเท่ากันนะครับ เรือเราก็เท่ากันนะครับ ก็ว่ากันไปครับ คู่ต่อสู้ถอยกลับไปจะจับกินเรือเรานะครับ ให้กินไหม ให้กินก็ไม่ได้แล้วนะครับให้กินไม่ได้ครับนะครับเอาเรือกลับมา อยู่ในตำแหน่งนี้ก็เป็นการป้องกันม้านะครับแล้วก็ ป้องกันตาที่เรือของสีขาวออกมานะครับมาทำการรุกเราก่อกวนเรานะครับ เราไล่ม้าเขาก็กินโคน กินโคนโอเคครับใช้ม้ากินขึ้นไปม้าเราได้ใช้งานแล้ว คู่ต่อสู้ยกม้าขึ้นไปในตำแหน่งเดิม จังหวะนี้ก็ดันโคนขึ้นไป ยึดตำแหน่งผูกม้าในตัวครับแล้วก็ลุมกินเบี้ยเม็ด กิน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 แล้วก็มาลุก กินลุกคาดนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่าในตำแหน่งนี้ครับก็มาดูกันต่อครับ ผู้เล่นท่านนี้ก็ถือว่าเหนียวแน่นพอสมควรนะครับ ถอยม้ากลับมาต่อม้านะครับ อย่างนี้ก็โอเคนะครับเพราะว่า ก็มีไอเดียนะครับว่าต้องการปลดอาวุธนะครับตัวก่อกวนของสีขาวก็เป็นม้านะครับ เรามีโคนนะครับยึด center ไว้เรียบร้อยนะครับ มีเบี้ยชะเง้อหงายอีกหนึ่งตัวทางด้านปีกขวา ที่ตำแหน่งคอควาย4นะครับกินมากินกลับ จังหวะนี้เราดันโคนขึ้นไปเลยไหม ดันโคนขึ้นไปยืนอยู่หน้าขุนเลยนะครับ เรือสองลำของไก่เก้าฟ้าของสีดำนี่ก็ standby เรียบร้อยนะครับก็พร้อมใช้งานครับนะครับ เอาเรือไปโยกไปจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้เอาอะไรผูกถ้าเอาเรือผูกก็ดีครับนะครับ เอาเม็ดผูกแล้วก็โยกมาทางด้านปีกซ้าย จะนำโคนไปลุกกินเรือ ครับทำให้คู่ต่อสู้ต้องแก้ไขตลอดเวลานะครับ คู่ต่อสู้โยกเรือมาจะมาซ้อนกินเบี้ยหน้าขุนแล้วนะครับเราซ้อนเรือก่อน ความพร้อมเราดีกว่านะครับ ก็ขอทีเดียวนะครับลุกจนเลยนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือไปกันไหมเอาเม็ดกลับไปกัน นะงั้นเราลอยเบี้ยนะครับ เบี้ยลอยฟ้าครับเบี้ยลอยฟ้า เบี้ยลอยฟ้าขึ้นไป เม็ดกินมา กินเบี้ยฟรีเราลุกจนนะครับทำท่าเหมือนจะลุกกินเรือนะครับแต่ไม่ใช่ครับต้องการกินขุนแล้วครับตอนนี้ครับ ขอทีเดียวครับขอทีเดียวคู่ต่อสู้ไม่สนครับ อยากกินเม็ดกินไปก็จะเอาเรือมาลุก เอาเรือมาลุก เอาเรือมาลุกเราถอยลงมาข้างล่างคอควาย ที่ชอชิง8เข้าลุกที่เราเรือปิดโอเคครับ ดังนั้นเราก็เอาเบี้ยหงายกินเม็ดครับนะครับอยู่ตาอับนะครับขุนตาอับถอยขุนกลับมา เรามีตัวป้องกันอยู่นะครับ แบบนี้ก็นำเรือตัวบนปิดครับ เราสามารถเอาเรือตัวขวามือนะครับไปลุก ให้เบี้ยผูกลุกจนนะครับ คู่ต่อสู้ต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ถึงขุนสีขาวจะอยู่ในตาอับแต่ว่าเบี้ย และเรือของสี ขาวยังเดินได้อยู่นะครับก็ยังไม่ถือว่าอับนะครับแค่ขุนเดินไม่ได้เฉยๆนะครับ ก็เรียกว่าแต้มล็อกล้อครับนะครับ กินมากินกลับไปกงครับ เอาเรือกินเอาลุกอีกทีนึงก็ขยับไปทางด้านปีกขวา กลับไปกันไหม กลับไปกันแล้วก็โยกไปทางด้านปีกขวาครับ นะครับก็ น่าจะเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ นะรูปนี้ก็หงายลุกก็กินเข้าไปครับมีเบี้ยทางด้านขวาเดินได้อยู่ครับก็เอาเรือลุกจนสวยงามนะครับรูปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทั้งช่อง YouTube นะครับหรือทางช่องทางอื่นก็ดีนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันครับโชคดีปีใหม่ทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ